มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้คางหมึกมาย่างสู่กินครับผม มื้อนี้หมักเองย่างเองครับผม ใส่ไฟอ่อนๆ ย่างหอมๆ ครับมื้อนี้ ฝูงบินต่ำก็มักๆ พี่น้อง อาหารทะเลครับผม ย่างหมึกครับ ย่างหมึก ใช้ไฟอ่อนๆ ครับพี่น้อง ใจเย็นๆ ครับผม นี่ครับพี่น้อง หมักเองครับผม ฝูงบินต่ำได้กินกันเริ่มมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ มาพ้อกันเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยครับผม แซ่บๆ ครับ แซ่บครับพี่น้อง ก็พอยำได้ครับ บ่หยาบปานใดครับพี่น้อง ได้เสียงรถมันดังรบกวนครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายครับพี่น้อง นำเลยครับ พุ้นน่ะ สั่นหัวดิดๆ ก็แซ่บคือเก่าครับผม น้ำจิ้มก็ผ่านอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง คลิปเนี่ย นำมันอย่างเดียวครับผม พู้นน้ำจิ้ม โอ้โห เข้าท่านะครับพี่น้อง ซีฟู้ดตำเองครับผม ฝูงบินต่ำก็เริ่มมาอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง อาหารทะเลมันได้กินครับผม ยำ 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 ฟ้าวยำครับ ม่วน ม่วน ม่วนนะครับพี่น้อง มา มา มาพี่น้อง คำไหนก็แซ่บคำนั้นนะครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อากาศจะร้อนจะหนาว ดูแลสุขภาพดีๆ เด้อครับพี่น้อง อากาศแปรปรวนครับผม แต่ว่าตอนนี้เรามาแซ่บกันดีกว่าครับพี่น้อง บ่หยาบปานใด กึดๆ ครับพี่น้อง คางปลาหมึกครับผม พุ้น ว้าวแวบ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 อยู่ครับ นำมันลงไป ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง นำทีละสองไม้เนาะ ว่าที่นำเถียงสองไม้เอานะ เกรงใจครับพี่น้อง รูดลงมาครับ รูดลงมาอีกครับผม บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง คลิปนี้ นำมันอย่างเดียวครับ กินอย่างเดียวครับผม เสียงรถมันดังรบกวนเลยได้มาพากย์ทีหลังครับพี่น้องครับผม พี่น้องได้ยินเสียงนกกระเหว่าฮ้องบ่เนาะ กู้กู้กู้อยู่ เอาคำนี้คำใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ตามตรงเลยครับพี่น้อง บอกตามตรงเลย น้ำจิ้มมันเค็มไปหน่อยครับผม คันน้ำจิ้มบ่เค็มนี่ โอ้โห บักนาวเบิดพอดีครับพี่น้อง ยำมุยๆ คือเก่าครับผม มาไม้ต่อไปครับ ไม้ต่อไปครับ ย่างพอประมาณประมาณครับพี่น้อง คันเฮาย่างโดนมันสิหยาบครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็นำโลดพี่น้อง อันนี้โดนไปหน่อยครับ เริ่มหยาบครับไม้เนี่ย สั่นหัวดิดๆ แล้วครับพี่น้องเอ้ย เสียงนกก็ฮ้องม่วนๆ พี่น้อง ฝูงบินต่ำก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใกล้สิอิ่มแล้วล่ะครับผม ว้าว คำใดก็แซ่บคำนั้นครับผม อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เข้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม เฮ็ดโตมีค่าจั่งใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง สู้การสู้งานก็สู้ๆ ครับผม ความสำเร็จรอเฮาอยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง สักมื้อหนึ่งมันต้องเป็นของเฮาครับพี่น้อง ท้อได้แต่อย่าถอยครับผม บ่ว่าจะเฮ็ดหยังครับพี่น้อง พุ้นได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ เว้าแว่ๆๆๆ อยู่พุ้นนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ